โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเว็บไซต์ในการหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีมูลค่า 300 บาทนะครับหรือว่าจะหาเข้า paypal มูลค่า 200 บาทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับถ้ากดแล้วไปรับชมคลิปกันครับ ในส่วนของลิงก์สมัครของเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะแนบไว้ภายใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดจากลิงก์แล้วก็มาทำการสมัครไปพร้อมๆกันเนอะก่อนที่จะไปเรียนรู้วิธีการทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการกดจากลิงก์สมัครขึ้นมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า Toluna Influencer นั่นเองนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์นะครับในการที่เราเนี่ยเข้าไปตอบแบบสอบถาม หรือว่าตอบแบบสำรวจแล้วก็ได้เป็นเงินออกมานั่นเองนะครับซึ่งเงินก็อย่างที่บอกไปเนอะเราสามารถ ถอนออกเข้ามาเข้า True Money Wallet ก็ได้นะครับถอนเข้า paypal ก็ได้เนอะหรือว่าจะแลกเป็น Gift Voucher ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการสมัครนะครับพอเรากดจากลิงก์มาแล้วนะครับให้เรากดไปตรงคำว่าสมัครใช้งานณด้านมุมบนขวามือสุดตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดไปแล้วเนี่ย คราวนี้นะครับเขาก็จะให้เรานะครับกรอกข้อมูลต่างๆของเราลงไปเนาะซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด 9 step นะครับอันนี้ก็จะเป็น step ที่ 1 เลยนะครับก็กรอกพวกชื่อนามสกุลอะไรของเราลงไปนะครับตรงนี้ก็ทำการกรอกไปนะครับให้ถึง step ที่9เนอะเดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะขอทำการตัดเข้าไปหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้งานภายในเว็บไซต์นี้กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดมานะตอนที่เราทำการสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเจอหน้าตาหน้าหลักของมันประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันนะครับอันนี้ผมก็จะ ขอ แสดงในส่วนของเจ้าตัว transaction ต่างๆนะครับที่ผมได้ทำการถอนเงินจากเจ้าเว็บไซต์ Toluna Influencer มาเรียบร้อยนะครับก็จะ ถอนเข้าตรงนี้เป็นเจ้าตัว paypal นะครับผมถอนเข้า paypal โนครั้งละ 200 บาทนะครับก็จะเป็นยอดวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับยอดก็ 200 บาทนะครับผมแล้วก็วันที่ 29 มิถุนายนนะครับก็จะเป็นยอดอีก 200 บาทนะครับแล้วก็ยอดวันที่ 18 กันยายนนะครับตรงนี้ก็ อีก 200 บาทเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าเว็บไซต์ Toluna ตรงนี้นะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอนนะครับผมก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแต่อย่างใดนะครับก็รับเต็มๆเลยถอน 200 บาทก็ได้ 200 บาทนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง transaction นะครับที่เราเอามาแสดงกันนะครับว่าเจ้าเว็บไซต์ Toluna ที่เราทำแบบสอบถามสะสมเงินเนี่ยเขามีการจ่ายจริงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเนาะที่ผมเล่นมา ก็เป็นปีแล้วนะครับ ก็มาการันตีละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่เจ้าตัวเว็บไซต์กันนะครับ คราวนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเว็บไซต์ Toluna Influencer นะครับ หน้าหลักเวลาที่เราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ เราจะมาเจอหน้านี้เลยนะครับ คราวนี้สังเกตง่ายๆนะครับว่าเราจะไปทำแบบสอบถามตรงไหนนะครับสำหรับแบบสอบถามนะครับก็คือมันจะอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงศูนย์รวมแบบสำรวจตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดเริ่มทำแบบสอบถามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมีแบบสอบถามนะครับ เขาก็จะบอกนะว่าคุณอาจได้รับคะแนนถึง 18,000 คะแนน หรือว่าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ตรงนี้นะครับต้องขอบอกกันเลยว่า 18,000 คะแนนตรงนี้นะครับ จะไม่ได้มีแค่แบบสอบถามเดียวนะครับ บางทีมันอาจจะมีแบบสอบถามประมาณ 1-2 ฉบับ หรือว่า 3 ฉบับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราทำเนี่ยบางทีก็จะได้ประมาณ 5-6,000 คะแนนนะครับ บางทีก็ 7-8,000 คะแนน บางที 2-3,000 คะแนนก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับแบบสอบถามสำหรับเจ้าเว็บไซต์ Toluna Influencer นะครับ ก็ต้องขอบอกกันเลยว่ามีทั้งง่ายนะครับ แล้วก็มีทั้งยากเนอะบางทีก็เราทำแป๊บเดียวนะครับ มันตรงกับเราก็แป๊บเดียวผ่านนะครับ เพราะว่ามันตรงกลุ่มเป้าหมายเนอะแต่ถ้าเกิดแบบว่ายากๆแบบเราทำไปแล้วประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ผ่านก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเจ้าเว็บไซต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ผมทำอยู่นะครับ ผมยังไงก็ลองมาทำกันดูนะครับ ต่อไปเนาะสำหรับการทำแบบสอบถามเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ เราสามารถกดเริ่มทำตรงนี้ไปได้เลยนะครับ คราวนี้อีกหนึ่ง step นะครับสำหรับ วิธีการได้แบบสอบถามที่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะส่งแบบมาให้เราทำเรื่อยๆเนี่ยก็อีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือให้เรามาทำการสังเกตตรงคำว่าแบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือประมาณว่าถ้าเกิดเรามาทำเกี่ยวกับข้อมูลที่เขาให้เรากรอกตรงนี้นะครับเนี่ยเราลองกดเข้าไปดูเลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของ ข้อมูลต่างๆเนาะเอามาให้เราเลือกตอบนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาจะมีคะแนนให้ด้วยนะ บางทีก็เนี่ย100 คะแนนนะครับ บางอันก็ ไม่ได้คะแนนก็มีนะครับ แต่ว่าเราก็มาตอบแล้วก็จะได้คะแนน 100 คะแนนตรงนี้ไปนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ มันช่วยอะไรเนาะสำหรับแบบสำรวจข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ จะช่วยให้เขาเนี่ย ทราบกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จะทราบว่าเราสนใจในสิ่งนี้นะครับ เขาก็จะสามารถส่งแบบสอบถามนะครับ มาให้เราได้ตรงกลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้แบบสอบถามเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำแบบสอบถามได้เสร็จแล้วก็ได้คะแนนแล้วก็ผ่านนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบสำรวจเราก็สามารถเข้าไปเริ่มทำได้นะครับ แต่หลักๆก็จะอยู่หน้าหลักหน้านี้เลยนะครับ เป็นศูนย์รวมแบบสำรวจตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของคะแนนนะครับ เวลาที่เราทำไปแล้วเนี่ยคะแนนก็จะมาโชว์อยู่หน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้คะแนนผมก็มีอยู่ที่ 28,935 คะแนนนั่นเองนะครับ ก็ คะแนนที่ได้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปเนาะสำหรับของรางวัลนะครับ ในการที่เราสะสมคะแนนเนาะเราจะต้องสะสมกี่คะแนนเราถึงจะสามารถแลกของรางวัลได้ก็ลองมาดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ก็จิ้มไปที่ฟังก์ชันของรางวัลตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของรางวัลเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะผมขอย้ำก่อนเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวรางวัลเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้คะแนนนะครับตั้งแต่ 64,000 คะแนนขึ้นไปเนี่ยในการแลกครั้งเดียวนะครับ คือทาง Toluna เนี่ยเขาจะมี cashback คะแนนกลับมาให้เรานะครับ ประมาณอยู่ที่2-4,000 คะแนนเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้คะแนนฟรีเนาะแต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลาในการเก็บพอสมควรนะครับ เราอาจจะเก็บให้ครบ 64,000 คะแนนขึ้นไปเพื่อแลกครั้งเดียวแล้วก็รับคะแนน cashback จาก Toluna คืนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ผมก็ทำอยู่นะครับ แต่ว่าหลักๆ คือผมจะทำนี่แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะครับ ก็คือจะพยายามเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค ของรางวัลก็จิ้มไปเลยตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหลายอย่างเนอะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวเติมเงินนะครับ เติมเงินมือถือเนอะไม่ว่าจะเป็น dtac นะครับ AIS เนอะหรือว่า True Move นะครับ หรือว่าจะแลกเป็นบัตรกำนัลของ Shopee ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นบัตร 200 บาทหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการถอนเข้าตัว paypal นะครับ ตรงนี้ก็ 200 บาทเนอะที่มันไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ มีบัตรกำนัลของ Tops แล้วก็ Big C นะครับ ตรงนี้ก็มูลค่า 200 บาทเช่นเดียวกันเนาะ ถ้าเกิดเป็น Lotus ก็จะเป็นบัตร 400 บาทนะครับ แต่ว่าหลักๆที่คนส่วนใหญ่ทำการถอนเงินจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว True Money นะครับ แล้วก็ paypal นั่นเองนะครับสำหรับ paypal ก็ 200 บาทเนอะใช้คะแนนแรกอยู่ที่ 16,320 คะแนนนะครับ ส่วนเจ้า True Money Wallet ก็มูลค่า 300 บาทเนี่ยจะใช้คะแนนแรกอยู่ที่ 24,000 คะแนนนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ย้อนกลับมาในหน้าศูนย์รวมแบบสอบถาม หรือว่าศูนย์รวมแบบสำรวจตรงนี้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะสำหรับเจ้าเว็บไซต์ Toluna นะครับ เหมือนว่าถ้าเกิดเราเชิญเพื่อนเข้ามาทำแบบสอบถามตรงนี้เราก็จะได้เหมือนจะได้คะแนนด้วยนะครับ เป็นโบนัสเนอะประมาณ 500 คะแนนนะครับ ก็วิธีการนะครับก็เราสามารถนำลิงก์ชวนเพื่อนตรงนี้นะครับ เอาไปแนะนำเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่จะเข้ามาทำแบบสอบถามกับเว็บไซต์ Toluna ได้นะครับ จะต้องมีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนาะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราอายุ ยังไม่ถึง 18 เนี่ย แต่ว่าเราสามารถแลกของรางวัลได้แล้วเนี่ย ก็คือจะต้องให้ผู้ปกครองนะครับ เป็นคนรับของรางวัลให้นั่นเองนะครับ โอเค มันก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเว็บไซต์ Toluna นะครับ ก็ก่อนจบคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการแลกของรางวัลให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเว็บไซต์นี้เนาะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โดยของรางวัลนะครับ อย่างที่บอกหลักๆ คนแลกส่วนใหญ่ก็จะเป็น PayPal กับ True Money นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะแลกเป็นเจ้าตัว PayPal แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าผมต้องการสะสมให้มันครบเนาะเพื่อที่จะถอนเงินแบบว่าไม่มีค่าธรรมเนียมในการถอนกับเจ้าตัว PayPal ได้นะครับ ตรงนี้ก็ขออนุญาตถอนเป็น PayPal แล้วกันนะครับ แต่ว่าสำหรับคะแนนจริงๆเนี่ยผมมีพอที่จะถอนเจ้า True Money นะครับ แต่ว่าขออนุญาตไม่ถอนละกันเนาะขอมาถอนเป็น PayPal แทนนะครับ ตรงนี้ก็กดไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ มูลค่า 200 บาทนะครับ ใช้คะแนนแลกอยู่ที่ 16,320 คะแนนนะครับ แล้วก็ในการแลกของรางวัลนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาในการดำเนินการนะครับ ประมาณ 4 สัปดาห์นะครับ ก็จะได้รับเงินเข้ามาในมูลค่า 200 บาท แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ตรงนี้ก็ทำการกดแลกไปเลยนะครับ โอเค พอเรากดแลกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเขาจะให้เรานะครับทำการกรอกในส่วนของรหัสผ่านปัจจุบันนะครับ ที่เราใช้ในการสมัครล็อกอินเข้ามานี่แหละนะครับ ก็ในส่วนของที่อยู่ PayPal ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ถอนครั้งแรกนูก็ ทำการกรอกอีเมล PayPal ลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่มี PayPal ก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่อยู่จังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับ ตรงนี้ก็ขออนุญาตเบลอไปด้วยเนาะ ตรงนี้ผมเคยถอนไปแล้วนะครับ ก็กรอกรหัสผ่านลงไปได้เลย แล้วก็กดบันทึกและดำเนินการต่อไปนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แลกไปเนาะใช้คะแนน 16,320 คะแนนนะครับ แลกไป 1 ออเดอร์มูลค่า 200 บาทนั่นเองกับเจ้าเว็บไซต์ Toluna Influencer นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์แล้วกันนะครับ ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ยังไงใครยังไม่เคยทำนะครับ แล้วมีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปนะก็ลองไปทำสะสมคะแนนแล้วก็มาแลกของรางวัลกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ